เอาเป็นว่า BPO นะคะ PanOxyl ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แพทย์ผิวหนังในอเมริกาแนะนำในกลุ่มของคนที่เป็นสิว ทุกคนเห็นอันนี้ไหม ถ้าใครนะคะที่เป็นสิวอยู่ แล้วได้ใช้ BPO นะคะ แล้วได้ใช้ของแท้ ยังไงก็ต้องเห็นผลบอกได้เลย อธิบายหลักวิทยาศาสตร์แบบนี้นะ เขาคือกรดนะ benzoyl peroxide เพราะฉะนั้นถ้าเราเอากรดเนี้ยไปล้างไปชะทำความสะอาดอะไรใดๆอ่ะคือหน้าเราต้องสะอาดขึ้นถูกไหมคะ แล้วอันเนี้ยเขาแบบไม่ได้ทำให้เกิดสิวใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ของแท้นะ ยังไงมันต้องเห็นผล ยกตัวอย่างเช่น เราบีบมะนาวนะคะ ลงไปในอาหาร อาหารต้องเปรี้ยวฉันใด การที่เราใช้ BPO นะคะ ในการล้างหน้าหรือว่าในการอาบน้ำมันก็จะต้องได้ผลฉันนั้น นอกจากสิ่งที่เราได้ มันไม่สามารถอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ ก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่าใช้ BPO แล้วไม่เห็นผล อยากให้ลองเปิดใจกดจากพิกัดตะกร้าใต้คลิปนี้ไปแล้วดูด้วยนะคะ ว่าเป็นช่อง Nattjareview ไหมเพราะว่าโดนดูดคลิปไปใช้เยอะมากแล้วปักตะกร้าปลอม แล้วร้านที่ดูดไปแล้วปักตะกร้าปลอม ปรากฏว่าคนซื้อตามเยอะมาก แล้วคนก็มารีวิวว่าไม่เห็นผลนะคะ แบบมีทักข้อความมาหานัทนี่แหละว่าพี่หนูใช้แล้วแพ้พี่หนูใช้แล้วไม่เห็นผลเลย ก็ถ้ายังไงระวังกันด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ของแท้แล้วเห็นว่ามีตะกร้าอยู่กดไปได้เลยนะคะ จะได้เป็น packaging แบบนี้ไปเลยนะคะล็อตนี้เป็นแบบ new look นะนี่ให้ดูรอบๆตัวนะคะ ร้านที่ปักไว้ให้เขานำเข้าจาก USA โดยตรงนะคะ อันนี้เป็นล็อตวันที่ล็อต expire date 2026/06 นะคะ ใครสนใจก็กดไปได้หรือว่าใครมีคำถามก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะ